ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆ มาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น PSG ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ บทเรียนนักเก็งกำไรหุ้น PSG บริษัท PSG Corporation จำกัดมหาชน หรือชื่อย่อทางตลาดหุ้นว่า PSG เคยติดอันดับหุ้นที่ร้อนจัดมากที่สุดอันดับสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาหุ้นพุ่ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันสิ้นฤทธิ์ ราคาทรุดลงต่อเนื่อง ทำให้นักเก็งกำไรติดค้างอยู่ยอดดอยจำนวนมาก PSG มีการปรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่ และโครงสร้างการบริหารช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากบริษัทออกหุ้นเพิ่มทุนจำนวน ห้าจุดสี่ หมื่นล้านหุ้น เสนอขายให้กลุ่มนางปณิชาดาว ในราคาหุ้นละ สอง สตางค์ จากราคาพาหนึ่งบาท ก่อนที่กลุ่มนางปณิชาเข้ามาซื้อหุ้น PSG อยู่ในสภาพตายซาก ราคาเคลื่อนไหวไม่กี่สตางค์ ผลประกอบการบริษัทย่ำแย่ขาดทุนต่อเนื่อง จนมีปัญหาฐานะทางการเงิน และถูกตลาดหลักทรัพย์ขึ้นเครื่องหมาย C เนื่องจากมูลค่าส่วนของผู้ถือหุ้นต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน เมื่อกลุ่มนางปณิชาถือหุ้นใหญ่ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทจากบริษัท T Engineering Corporation จำกัดมหาชน หรือ T เป็นบริษัท PSG Corporation จำกัดมหาชน หุ้น PSG มีความคึกคัก ผิดหูผิดตาเมื่อผู้ถือหุ้นใหญ่กลุ่มใหม่เข้ามา โดยราคาหุ้นพุ่งทะยานอย่างต่อเนื่อง จากราคาปิดที่ สี่ สตางค์ในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พุ่งทะยานขึ้นมาปิดที่ ห้าสิบแปด สตางค์ เมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่ สตางค์ หรือเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ตลาดหลักทรัพย์จะประกาศใช้มาตรการกำกับการซื้อขายนับครั้งไม่ถ้วนก็ตาม แต่ไม่อาจสกัดความร้อนแรงของหุ้นตัวนี้ได้ ย่างเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติการลากหุ้น PSG ยังไม่ยุติ ราคายังพุ่งต่อ จนเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา บริษัทแจ้งข่าวดีชิ้นใหญ่ โดยได้รับการคัดเลือกให้ชนะประมูลก่อสร้าง โครงการขยายกำลังผลิตถ่านหินในประเทศลาว วงเงิน แปดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ราคาหุ้น PSG ขานรับข่าวชนะการประมูลงานก่อสร้างในลาว โดยระหว่างชั่วโมงซื้อขาย ราคาหุ้นถูกลากขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสี่แปด บาท ซึ่งเป็นราคาสูงสุดก่อนจะปิดรอบขาขึ้น เพราะหลังจากนั้นราคาดิ่งลง จนลงไปต่ำสุดที่ เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ระหว่างชั่วโมงซื้อขายวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม PSG ปิดที่ เก้าสิบสอง สตางค์ ลดลงจากจุดที่เคยถูกลากขึ้นไปสูงสุด หกสิบแปด สตางค์ หรือลดลง สี่สิบห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ เกมลากหุ้น PSG จบลงแล้ว เมื่อบริษัทประกาศข่าวดีชิ้นใหญ่ชนะงานประมูลการก่อสร้างในลาวมูลค่ากว่า แปดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท แต่คำถามคือ มีใครรู้ล่วงหน้าไหมว่า PSG จะต้องชนะการประมูลงานก่อสร้างในลาว และมีใครเข้ามาช้อนหุ้นเก็บ มีใครใช้ข้อมูลภายในหรือ อินไซต์ ไล่ราคาหุ้น เพื่อดักรับข่าวดีล่วงหน้าหรือไม่ กลุ่มนางปณิชารวยมหาศาลไปแล้วจากราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้น เพราะซื้อหุ้นต้นทุนต่ำราคาเพียง สอง สตางค์ จำนวนกว่า ห้าจุดสี่ หมื่นล้านหุ้น นักลงทุนขาใหญ่หรือเจ้ามือหุ้นน่าจะขายหุ้นโกยกำไรก้อนโต ในช่วงที่ราคาหุ้นพุ่งขึ้นถึงขีดสุด ขณะที่นักเก็งกำไรรายย่อยกลายเป็นหมูวิ่งชนปังตอ ต้องแบกหุ้นต้นทุนสูงไว้ โดยหวังว่าราคาหุ้นจะดีดกลับไปสู่จุดสูงสุดเดิม ซึ่งไม่รู้จะได้เห็นอีกหรือไม่ เพราะขาใหญ่หรือเจ้ามือเผ่นออกไปแล้ว ลอยนวลไปพร้อมกับเงินก้อนใหญ่ โดยไม่ต้องชดใช้การกระทำใดๆ ทั้งที่ราคาหุ้น PSG เคลื่อนไหวผิดปกติมากแรมปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหุ้นร้อนและพฤติกรรมการซื้อขายที่ไม่ปกติหลายสิบบริษัท แต่นักเก็งกำไรกลับแห่ตามเข้าไปลุยแลกหมัดวัดดวง และเสียหายกันหนัก โดยไม่สามารถจับรายใหญ่หรือเจ้ามือคนใดมาชดใช้ความผิด ในการลากนักลงทุนไปเชือดได้ เช่นเดียวกับหุ้น PSG ที่ตอกย้ำบทเรียนอันเจ็บปวดให้กับนักเก็งกำไร และวันนี้ตลาดหลักทรัพย์หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ กลต.ยังไม่สามารถให้คำตอบว่าใครอยู่เบื้องหลังการลากราคาหุ้น PSG กว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมา เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น PSG จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ